สวัสดีค่ะนักเรียนยังมีเวลาเหลืออยู่อีกเล็กน้อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองฝึกทำโจทย์เรื่องการเตรียมสารละลายกันสัก ไม่กี่ข้อเนาะ อ่ะ มาข้อแรกง่ายมาก ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในการเตรียมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตร จำนวน ห้า ลิตร จะต้องใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์กี่กรัม อ่ะ ครูกำหนดให้ ใช้เป็นตัวเลขง่ายๆไปเลยเนาะ โซเดียมมีมวลอะตอม ยี่สิบสาม ออกซิเจน สิบหก ส่วนไฮโดรเจน สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นมวลโมเลกุลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็จะเป็น สี่สิบ กรัมต่อโมลเนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้ความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตร หมายความว่า ในสารละลาย อ่ะ ตรงนี้นะ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตร หมายถึง ในสารละลาย หนึ่ง ลิตร ก็คือ หนึ่ง ดี เอ็ม กำลังสามเนาะ มี เนื้อโมลก็คือเนื้อของโซเดียมไฮดรอกไซด์อยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ทีนี้เขาอยากรู้ว่าถ้า ห้า ลิตรเนี่ยใช้กี่กรัม เราหาเป็นโมลมาก่อน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นกรัมได้ไหม อ่ะ ทีนี้ถ้าในสารละลาย ห้า ลิตร ก็คือ ห้า ดี เอ็ม กำลังสาม จะมี โซเดียมไฮดรอกไซด์เท่ากับ เทียบบัญญัติเลยค่ะ หนึ่ง มี ศูนย์จุดหนึ่ง ถ้า ห้า ก็จะมี ศูนย์จุดห้า โมลเนาะ อ่ะ ทีนี้เปลี่ยนโมลเป็นกรัมได้ไหม ง่ายมากข้อนี้ ก็คูณด้วย อันนี้ใช้ factor เปลี่ยนหน่วยบ้างเนาะ คูณด้วย หนึ่ง โมล ของโซเดียมไฮดรอกไซด์จะมี เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่กรัม สี่สิบ กรัม ก็จะได้ โซเดียมไฮดรอกไซด์เท่ากับ ยี่สิบ กรัม เพราะฉะนั้น ในการเตรียมโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตร จำนวน ห้า ลิตรเนี่ย เราต้องใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ ทั้งหมด ยี่สิบ กรัมนั่นเองนะคะ อ่ะ ข้อนี้ง่ายเกินไปละ มาดูข้อถัดไปกันบ้าง อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดที่สี่ เรื่องการเตรียมสารละลายนะคะ ที่เป็น ชุดที่แม็กเนาะ ต่อไปข้อที่สอง <coughs> จะต้องตวงสารละลายไฮโดรคลอริกเข้มข้นปริมาตรเท่าใด เมื่อเตรียมสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้าสิบ ซี เอ็ม กำลังสาม กำหนดให้ความเข้มข้นของสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้นคือ สามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แสดงว่าตรงนี้เป็นไฮโดรคลอริก สามสิบเจ็ด จุดสองเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม มีความหนาแน่น หนึ่งจุด หนึ่งเก้า กรัม ต่อลูกบาศก์เซน จำได้ไหม สูตรความหนาแน่นเนี่ย มาจากไหน ความหนาแน่นก็คือ D ใช่ไหม เท่ากับ M ส่วน V เนาะ อ่ะ ให้โน้ตเอาไว้ อ่ะ ส่วนสารละลายไฮโดรคลอริกเข้มข้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีความหนาแน่น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง กรัม อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาหากันก่อนว่า สารละลายเข้มข้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้าสิบ กรัมเนี่ย จะมีเนื้อของไฮโดรคลอริกอยู่กี่ กี่ลูกบาศก์เซนก่อนดีกว่า อ่ะ ไฮโดรคลอริก เข้มข้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาไม่บอกมาถูกไหมว่าเป็นเปอร์เซ็นต์โดยมวลหรือเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตร แต่ทีนี้เนี่ยครูคาดว่าต้องเป็นเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตร เนาะ เพราะว่า มันมีแต่แบบ ตวงแล้วก็พวก ซี กำลังสามอะไรอย่างเงี้ย มันต้องเกี่ยวกับปริมาตรทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นให้เป็นเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรแล้วกัน ตรงนี้เนี่ยหมายความว่า สารละลาย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนเนาะ มี เอช ซี แอล หรือกรดมีไฮโดรคลอริกอยู่ สิบสอง ลูกบาศก์เซน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการ ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนเนี่ย จะมีเนื้อไฮโดรคลอริกอยู่ สิบสอง ลูกบาศก์เซนไหม ไม่ถึงถูกไหม มันก็ต้องลดลงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น สารละลาย ห้าร้อย ขอโทษค่ะ ห้าสิบ ซี กำลังสามเนี่ยจะมี ไฮโดรคลอริกอยู่ เท่าไหร่ เทียบอัตราส่วนเลย หารสองทั้งสองด้านเป็น หก ลูกบาศก์เซนถูกไหม ทีนี้ หก ลูกบาศก์เซน หก ลูกบาศก์เซน เราทำยังไงกับมันดี แสดงว่า เราต้องไปตวงไฮโดรคลอริกเข้มข้น สามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ มา หก ลูกบาศก์เซนเหรอ ใช่เหรอ ไม่ใช่นะคะ เราต้องรู้โมลถูกไหม เราต้องรู้ว่าใน หก ซี กำลังสามเนี่ยมีกี่โมล จะรู้โมลได้ยังไง นี่ไงเรามีความหนาแน่นอยู่ เอาความหนาแน่นมาหากรัม ก่อนแล้วเปลี่ยนเป็นโมลได้ไหม นะคะ อ่ะ เปลี่ยนสีเนาะ เป็นสีดำแล้วกัน ทีนี้ใช้สูตร D เท่ากับ M ส่วน V เพื่อหา กรัมของไฮโดรคลอริกเลยนะคะ ตรงนี้ไปเข้าสูตร เป็นความหนาแน่นของ เอช ซี แอล เข้มข้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนถูกไหม เท่ากับ M คือเท่าไหร่ไม่รู้ ส่วนด้วย หก ซี เอ็ม กำลังสาม เพราะฉะนั้นจะได้ว่า จะได้มวลเป็น สิบ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนคูณด้วย หก ลูกบาศก์เซนถูกไหม ลูกบาศก์เซนตัดตัดก็จะได้มวลเท่ากับ กดเครื่องคิดเลขจ้า จะได้มวลเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง กรัม อ่ะ ทีนี้รู้ไหมว่า ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง กรัมเนี่ยมีกี่โมล เอามาหาโมลต่อได้ไหม ก็คูณไปเลย หนึ่งโมลของไฮโดรคลอริกมีกี่กรัมคะ ไฮโดรเจนหนึ่ง คลอรีนสามสิบสาม สามสิบห้าจุดห้า เนาะ ถ้างั้นก็จะเป็นมวลโมเลกุลมันก็จะเป็น สามสิบหกจุดห้า กรัม ก็จะเท่ากับกี่โมล คิดเลขเลย ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง โมล อ่า ทีนี้แสดงว่าเราจะต้องทำยังไงก็ได้ ที่จะต้องตวงเอาสารละลายไฮโดรคลอริกเข้มข้น สามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี้มา ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง โมล ถูกไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ย เวลาเราไปตวงมาเราตวงเป็นโมลได้ไหม ไม่ได้ถูกไหม เราตวงมาเป็นลูกบาศก์เซนถูกค่ะ ทีนี้เราก็ต้องไปดูก่อนว่าสารละลายไฮโดรคลอริกเนี่ย อ่ะ ครูขอขีดเส้นก่อน อ่า อันนี้เป็นของ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูของตรงนี้บ้าง แล้วเรามาดูว่า อ่ะ ถ้างั้นไฮโดรคลอริกที่เข้มข้น สามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันมีกี่โมลก่อน ดีไหม อืม เราค่อยไปดึงมาเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูวิธีการหาว่ามีกี่โมลเนี่ย ก็หาเหมือนกันเลยใช้ค่า D มาช่วยนะคะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ตรงนี้ค่า D ผิดเนาะ ตรงนี้ต้องเป็น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง อ่ะ ตรงนี้ก็เป็น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง กรัมนะคะ แต่ว่าเลขอะครูคิดถูกแล้ว อ่ะ ไม่เชื่อลองไปคิดกันดูดิ อืม หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง กรัม ทีนี้เรามาดูว่าไฮโดรคลอริกเข้มข้น สามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไร หมายถึง สารละลาย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซน มีไฮโดรคลอริกอยู่ สามสิบเจ็ดจุดสอง ลูกบาศก์เซนนั่นเอง ทีนี้รู้ไหมว่า สามสิบเจ็ดจุดสอง ลูกบาศก์เซนน่ะ มีกี่โมล ยังหาโมลไม่ได้ถูกไหม ต้องหาเป็นมวลของมันก่อน เพราะว่าเขา เขากำหนดมาให้ว่าไฮโดรคลอริก สามสิบเจ็ดจุดสอง เนี่ย จะมีความหนาแน่น หนึ่งจุดหนึ่งเก้า เพราะฉะนั้น เราหา มวลของมันมาเลย ก็คือมวลของมันเท่ากับ เอา D กับ V คูณกันถูกไหม อ่ะ มวลก็เท่ากับ D คูณ V นั่นเองนะคะ D ของมันก็คือเท่าไหร่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า กรัมต่อลูกบาศก์เซน คูณด้วย สามสิบเจ็ดจุดสอง ลูกบาศก์เซน จะเท่ากับเท่าไหร่ ตืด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  สี่สิบสี่จุดสองหกแปด สี่สิบสี่จุดสองหกแปด กรัมนะคะ อ่ะ ตรงนี้ครูขอโทษ ครูขอกลับไปแก้ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ไม่ใช่ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง กรัมนะ ตรงนี้เป็น หกจุดหกหก กรัม โอเคนะ ก็กลับมาตรงนี้ใหม่ อ่ะ กลับมากลับมา ตรงนี้ก็จะได้มวลเป็น สี่สิบสี่จุดสองหกแปด กรัม ทีนี้หา มวลได้ไหม อ่ะ หามวลแบบเมื่อกี้เลยก็คือคูณกับ หนึ่ง โมลของมันเรารู้ว่ามี สามสิบหกจุดห้า กรัม เพราะฉะนั้น ไฮโดรคลอริกเข้มข้น สามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี้จะมีกี่โมล เท่ากับกี่โมล คิดเลขออกมาเป็น หนึ่งจุดสองหนึ่งสาม โมลนะคะ ทีนี้เนี่ย เวลาเราจะต้องการเตรียมสารละลายไฮโดรคลอริกเข้มข้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้าสิบ ซี เอ็ม กำลังสามเนี่ย เราจะต้องตวงสารละลายมาจากไฮโดรคลอริกเข้มข้น สามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอามาทั้ง หนึ่งร้อยไหม ถ้า หนึ่งร้อย เราได้เราได้ หนึ่งจุดสอง โมลนะ ไม่ถูกไหม เราก็ต้องใช้การเทียบว่าเราเอามาเท่าไหร่ดีถึงจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง โมล อ่ะ ทีนี้มาเทียบตรงนี้ แสดงว่าถ้าเอา เอช ซี แอล เข้มข้น สามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เอามา หนึ่งร้อย ซี เอ็ม กำลังสามเนี่ย จะได้ไฮโดรคลอริกมาทั้งหมด หนึ่งจุดสองหนึ่งสาม โมลถูกไหม แต่เราต้องการไหม หนึ่งจุดสองหนึ่งสาม โมลเนี่ย ไม่ถูกไหม เราต้องการแค่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง โมลถูกไหม เราต้องการแค่นี้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราต้องเอามากี่ ลูกบาศก์เซน เราก็ต้องเอามา เท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง หาร หนึ่งจุดสอง หนึ่งสาม ก็จะประมาณ เท่าไหร่คะ ประมาณ สิบห้า ลูกบาศก์เซนนั่นเอง แสดงว่าเราต้องไปตวงสารละลายไฮโดรคลอริกเข้มข้น มา สิบห้า ลูกบาศก์เซน แล้วก็เติมน้ำไปอีกเท่าไหร่ เติมน้ำไปอีก สามสิบห้า ลูกบาศก์เซน ถูกไหม ก็จะได้สารละลายไฮโดรคลอริกเข้มข้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้าสิบ ลูกบาศก์เซน ที่เราต้องการ ข้อนี้จะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะคะ มาข้อจะต้องใช้สารละลายกรดซัลฟูริกเข้มข้น สิบ โมลาร์ปริมาตรเท่าใด เพื่อเตรียมสารละลายกรดซัลฟูริกเข้มข้น ศูนย์จุดสอง โมลาร์จำนวน สองร้อย ลูกบาศก์เซน เพราะฉะนั้นมาตรงนี้ก่อน กรดซัลฟูริกเข้มข้น ศูนย์จุดสอง โมลาร์ โมลาร์ตรงนี้นะคะ มาจากโมลต่อลิตร อืม อันนี้จำไว้เนาะ เพราะว่าข้อสอบบางข้อเนี่ยจะใช้เป็นตัว M ใหญ่แบบนี้ อ่ะ มาดูก่อน กรดซัลฟิวริก ศูนย์จุดสอง โมลาร์หมายถึง สารละลาย หนึ่งพัน ซี เอ็ม กำลังสาม จะมีเนื้อของมันก็คือเนื้อของซัลฟิวริกอยู่ ศูนย์จุดสอง โมล อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสารละลาย สองร้อย ซี เอ็ม กำลังสาม จะมีซัลฟิวริกเท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง โมล คูณ สองร้อย ซี เอ็ม กำลังสาม ส่วน หนึ่งพัน ซี เอ็ม กำลังสาม ถูกไหม เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ โมล อ่ะ ทีนี้จะไปตวงมายังไงล่ะ ให้ได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ โมล เขาตวงกันไหมเป็นโมล ไม่ตวงถูกไหม ตวงก็คือต้องตวงมาเป็นลูกบาศก์เซนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดศูนย์สี่ โมล ตรงนี้เนี่ย เราต้องไปคำนวณมาว่า สารละลายกรดซัลฟิวริกเข้มข้น สิบ โมลาร์เนี่ย ต้องเอามาเท่าไหร่ถึงจะได้เนื้อสารมา ศูนย์จุดศูนย์สี่ โมล ถูกไหม อ่ะ ทีนี้กรดซัลฟิวริก สิบ โมลาร์หมายความว่าอะไร เอส โอ สอง เอส เอ เอช สอง เอส โอ สี่ สิบจุดศูนย์ โมลาร์หมายถึง สารละลายกรดซัลฟิวริก หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนถูกไหม จะมีเนื้อซัลฟิวริกอยู่ สิบ โมล ทีนี้ต้องการทั้ง สิบ โมลไหม ไม่ ถูกไหม ต้องการแค่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ โมล เพราะฉะนั้นจะเอามาเท่าไหร่ดีล่ะ ถ้าต้องการให้มีกรดซัลฟิวริก ศูนย์จุดศูนย์สี่ โมล เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็นกี่ลูกบาศก์เซน เราก็คำนวณมา ก็คือ เทียบอัตราส่วนหรือเทียบประหยัดไตรยางได้เลยนะคะ ส่วนด้วย สิบ โมล เท่ากับ สี่ ซี เอ็ม กำลังสาม ถูกไหม ดังนั้นแสดงว่า ต้องใช้ สารละลายกรดซัลฟิวริก เข้มข้น สิบ โมลาร์ ปริมาตร สี่ ลูกบาศก์เซนนะคะ ถึงจะได้ สารละลายกรด ซัลฟิวริกเข้มข้น ศูนย์จุดสอง โมลาร์จำนวน สองร้อย ลูกบาศก์เซน เพราะฉะนั้น ก็คือเราจะต้องตวงมา สี่ ลูกบาศก์เซน แล้วก็ที่เหลือก็คือเติมน้ำอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ลูกบาศก์เซนลงไป ถูกไหม ก็จะได้ สารละลายที่เราต้องการนะจ๊ะ อ่ะ ข้อต่อไป อ่ะ เป็นข้อสุดท้ายแล้วกันเนาะ เพราะเดี๋ยวเราก็จะได้แบบไปทบทวนกันเองนะคะ จงคำนวณ ปริมาตรของสารละลาย เอช เอ็น โอ สาม หรือกรดไนตริกเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความหนาแน่น หนึ่งจุดสี่สอง กรัมต่อลูกบาศก์เซน อ่ะ ให้ความหนาแน่นมาอีกแล้ว ที่ใช้เตรียมสารละลายกรดไนตริกเข้มข้น หนึ่ง โมล หนึ่ง โมลาร์จำนวน ห้าร้อย ลูกบาศก์เซน อ่ะ โมลาร์ก็คือโมลต่อลิตรนั่นเองนะคะ ทีนี้มาหาเนื้อโมลกันก่อน ว่าสารละลายที่ต้องการเตรียมเนี่ย เราต้องใช้สารเนื้อสารกี่โมล อ่ะ ทีนี้มากันว่า กรดไนตริกนะคะ หนึ่ง โมลาร์หมายถึง สารละลาย โมลาร์ก็คืออะไร โมลต่อลิตรถูกไหม แสดงว่าสารละลายกรดไนตริก กี่ลูกบาศก์เซนคะ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนเก่งมาก ขวเก่งมาก มีเนื้อ ไนตริกอยู่ เอ่อ มีเนื้อ เอช เอ็น โอ สาม อยู่ กี่โมลคะ หนึ่ง โมลถูกไหม แต่ทีนี้เราไม่ได้ต้องการเตรียมที่ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซน แต่เราต้องการเตรียมที่ ห้าร้อย ลูกบาศก์เซน เพราะฉะนั้นที่ ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนเนี่ยจะมีกี่โมล อ่ะ เทียบ เทียบอัตราส่วนเลยค่ะ หารสองถูกไหมได้ห้าร้อยอันนี้ก็หารสองก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า โมล นั่นเอง อ่าเพราะฉะนั้น เราจะต้องไปตวง เราจะต้องไปตวงตัวนี้มาให้ได้ ศูนย์จุดห้า โมล ไหม ตวงยังไงล่ะทีนี้ อ่ะทีนี้มาดูก่อนว่า สารละลาย เอช เอ็น โอ สาม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึง สารละลาย เอช เอ็น โอ สาม หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซน มีเนื้อของ เอช เอ็น โอ สาม อยู่ เจ็ดสิบ ลูกบาศก์เซนนั่นเอง ถูกไหม ทีนี้ เจ็ดสิบ ลูกบาศก์เซนเนี่ยเรารู้ไหมว่ามันมีกี่โมล ยังไม่รู้ไม่เป็นไร แต่ว่าเราหากรัมได้ถูกไหมว่ามันมีมวลเท่าไหร่จากความหนาแน่น เพราะฉะนั้นหามวลของมันออกมาก่อนได้ไหม หามวลของมันออกมา จากสูตร D เท่ากับ M ส่วน V ถูกไหม ต้องการหาโมล เพราะฉะนั้นจะต้องใช้สูตร ย้ายข้าง M ก็เท่ากับ D คูณ V เพราะฉะนั้นมวลของมันก็จะเท่ากับ ความหนาแน่นคือ หนึ่งจุดสี่สอง กรัมต่อลูกบาศก์เซน คูณกับ เจ็ดสิบ ลูกบาศก์เซน ถูกไหม ตัดตัด จะเท่ากับ คิดเลขจ้ะ เท่ากับ เท่ากับ เก้าสิบเก้าจุดสี่ กรัม หาโมลได้ไหมทีนี้ เอามาหาโมลต่อ หนึ่งโมลของกรดไนตริก มีกี่กรัมคะ ไฮโดรเจนหนึ่ง ไนโตรเจนสิบสี่ ออกซิเจนสามตัว สิบหกคูณสามเป็นสี่สิบแปด เพราะฉะนั้นรวมกันก็จะเป็น หกสิบสาม กรัมเนาะ เท่ากับกี่โมล ออกมาเป็น หนึ่ง จุด ห้าเจ็ดแปด โมล อ่ะ ในนี้หมายถึงใน หนึ่งร้อย ซีเอ็ม กำลังสาม จะมี หนึ่งจุดห้าเจ็ดแปด โมลถูกไหม ทีนี้เราต้องการถึง หนึ่งจุดห้าเจ็ดแปด โมลไหม ไม่ถูกไหม เราต้องการแค่ ศูนย์จุดห้า โมล เพราะฉะนั้นเราต้องตวงมากี่ลูกบาศก์เซน อ่ะ เทียบมาต่อที่ตรงนี้ สีเขียวนะ สีเขียวนะ อ๋อ ทีนี้มาดูแล้วว่าเราต้องตวงมาเท่าไหร่ ทีนี้เนี่ย หนึ่งจุดห้าเจ็ดแปด โมล อยู่ในสารละลาย อยู่ใน เอช เอ็น โอ สาม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนถูกไหม ทีนี้เราต้องการแค่ ศูนย์จุดห้า โมล ถ้าเราเอามา ศูนย์จุดห้า โมลน่ะ เราจะต้องเอามากี่ลูกบาศก์เซนถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้า ศูนย์จุดห้า โมลน่ะจะอยู่ในนี้กี่ลูกบาศก์เซน ก็คือ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซน คูณ ศูนย์จุดห้า โมล หารด้วย หนึ่งจุดห้าเจ็ดแปด โมล ถูกไหม ก็จะเท่ากับกี่ลูกบาศก์เซนจ๊ะ มันจะประมาณ สามสิบสอง ลูกบาศก์เซนเนาะ อ่า แสดงว่าเราจะต้องตวงสารละลายกรดไนตริกเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มา สามสิบสอง ลูกบาศก์เซน แล้วที่เหลือก็เติมน้ำจนได้สารละลาย ห้าร้อย ลูกบาศก์เซน ถูกไหม โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ พอกรุบกรุบสี่ข้อ มีทั้งข้อที่แบบยากมาก แล้วก็ข้อที่แบบง่ายก็มีนะคะ ที่เหลือก็เรากลับไปทบทวนแล้วก็ฝึกทำโจทย์มาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าใครอยากให้ครูช่วยตรวจข้อไหนหรือว่าสงสัยข้อไหนเนี่ย ทักมาถามครูได้นะคะ ครูก็ยินดีจะสอนพวกเราในกรณีที่พวกเราแบบยังไม่เข้าใจบางส่วนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบถามครูมาได้หมดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันค่ะ